สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้าแด่พระสงฆ์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารและวัดราชสิทธารามราชวรวิหารรวมแปดรูปที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งนี้พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมในช่วงเวลา หกนาฬิกา เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศโดยพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ประดิษฐานเหนือพระแท่นสุวรรณเบญจดลภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร แวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัตรห้าชั้นบังแทรกฉัตรเจ็ดชั้นต้นไม้ทองเงินนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงได้รับการถวายพระเกียรติยศพิเศษสูงสุดเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารโปรดให้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาที่หน้าพระโกศด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าวันละแปดรูปรับพระราชทานฉันเพลวันละแปดรูปและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวัน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาหน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดประยุรวงศาวาสจำนวนสี่รูปและวัดจักรวรรดิราชาวาสจำนวนสี่รูป อันหนึ่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาและพวงมาลาส่วนพระองค์ถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง